ฮะ
กระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็นิ้วมือ
เอา ขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะ กระดูกทับเส้นประสาท แล้วอะไรอีก
ผ่ามาแล้ว
ผ่ามาแล้ว
ค่ะ
หายยัง
หายค่ะเดินได้แต่ว่ามันไปลงขาทำให้
ผ่าแล้ว
ค่ะ
หายตรงนั้น
ค่ะคือตอนแรก
แต่ไปลงขาตรงนี้
ปกติจะเดินไม่ได้พอไปผ่าก็เดินได้ทีนี้ก็ลงขาซ้าย
ขนาดคุณหมอท่านก็ช่วยแล้ว
ค่ะ
ผมจะช่วยทางผมไม่ใช่หมอนะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ แล้วตอนนี้
ไอ้นี่ชงหรือว่าไอ้
มันเป็นตรงไหนอะ
กลางคืนน่ะ
เนี่ยค่ะ ชา
ขาขวาชาเลย
กี่ช้อนช้อนหนึ่ง
ซ้ายก็ชา
แล้วน้ำตามน้ำอุ่นน้ำเย็นอะไรก็ได้หมดขอบคุณ
เดินลำบาก เดินได้ไหม
ก็เดินได้ค่ะแต่ว่าเดินได้ไม่ไกล
ผมไม่ไกล
ค่ะเดินแล้วก็ต้องนั่งพัก
แล้ว จุดอื่นไม่มีอะไรแล้ว
ก็มีบางทีก็ปวดหลังนิดหน่อย
อ๋อ
ปวดบ่า
ก็ไม่ค่อยมีอะไร เอาอธิษฐานเลยดิ
ทำธุรกิจ ทำอะไรแบบจับหลัก10 ล้านหลักอะไรขึ้นมาแล้วแล้วอยู่ดีมันก็เหมือนแบบ
อธิษฐานให้นั่งลงได้ด้วยนะ ผมจะอัดพลังที่หลังให้นะขออนุญาตเอาเท้าวางเนาะ ลงมาเลยค่อยๆจับ ได้ค่อยๆจับ
นี่เราพี่สาวนี่เขาเป็นอัลไซเมอร์
ไม่เป็นไร
รักษาได้ไหมคะ
ก็ต้องช่วยทุกคนแหละเนาะ
อ๋อ
ทำเต็มที่แล้วก็ค่อยดูผลกันเนาะเรายังไม่ลองทำดูก่อนเนาะแต่ลองทำดูก่อน อยากให้ทุกคน ให้ร่างกายดีทุกคนแหละเนาะ มาใกล้ผมนะขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะพี่นะ ขออนุญาตลงไปวิทานนะพี่นะ รู้สึกเมื่อย นี่ เจ๊ ผมน้ำมนต์พี่เขาหน่อย ฝายเคาะหัวไป ลูกแก้ววางหัวไป ของเราบ้านเราก็จะเป็น นักรบหญิงหมดเลย <laughs> มีผมเป็นผู้ชายคนเดียว นอกนั้นนักรบหญิงหมด <laughs> มาช่วยดูแลพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ดีไหมสบายๆนะพี่นะ <laughs> 600เลยนะเนี่ย เจ้ากรรมเขาจะเอา600เนี่ย งูดำ งูดำพญานาคขาว อสุรกายหนึ่ง สุนัขหนึ่ง เอากรรมทั้งหมดพวกนี้แหละ นี่เราเป็นลูกหลวงพ่อโสธรนะเนี่ยรู้ตัวปะเนี่ย เคยไปไหว้เปล่า
เคยค่ะ
ไปกี่บ่อยไปกี่ครั้ง
บ่อยค่ะ
ฮะ
บ่อยค่ะ
บ่อย
แต่พักหลังนี่ไม่ค่อยได้ไป
ทำบุญให้ท่านนะทำบุญหลวงพ่อโสธรด้วย ช่วงหลัง ช่วงหลัง นั่นน่ะ ดี ลุก
มี8 มี7มี3
ดีเอกเต็มมาแล้ว
ใช่
ไปแล้ว นี่ไปทำบุญนะ จะไปทำวันไหน
ทำบุญ
เงินจดให้อ่ะจะไปทำวันไหนอ่ะมาใกล้ๆเอาขามา
เอ็น
เอาดีแล้วนี่ไม่มีอะไรนะ ลุกขึ้นเลยไม่ต้องใช้ไม้เท้านะ จับอะไรก็ได้เอาจับไป ดีเก่ง ค่อยๆค่อยๆเอาให้ขยับใกล้ๆหน่อยดี นี่ นี่มันต้องช่วยนี่อันตรงนี้ไม่ต้องไม่ใช่นักมวยปั้มไปขอ <laughs> แท็กทีมไม่ได้มานี่มานี่อ้าวนู่นนู่นมุมนู้นหันไปทางนั้น หันไปทางนี้
สปอนเซอร์ป่ะสปอนเซอร์สปอนเซอร์
นี่ ที่เลย เต็มที่เลย พี่เขาบอกขอเปลี่ยนตัวหน่อยแท็กทีมหน่อย ดีนั่นแหละ นั่นแหละสมมติเราอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย ดีค่อยๆลุกตัวตรงๆก่อน ดีเก่งมากพี่ให้ตัวตรงก่อน ไม่ต้องถอดสิถอดทำไมเดินไปก่อนให้พระเป็นพลังช่วยเราด้วย เดินเยี่ยมดีเห็นไหมเราชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้ว โดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าอย่าพึ่งเดินไปก่อนอย่าไม่ต้องขอบคุณเดินไปก่อน <laughs> อ้าวเห็นไหมทีนี้แหละปรบมือหน่อยเร็วปรบมือให้กำลังใจพี่เขาหน่อย ดีไหม happy ไหมไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วนะ มีความสุขไหม อ้าวใช้ไม้เท้าเลย <laughs> ชินนะเนี่ยชิน อ่ะ รีบไปทำบุญนะ